มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ แว่นตานะครับแว่นตาจาก Xiaomi นะครับจาก Xiaomi นะครับ ตัวนี้จะเป็น XIAOMI MIJIA นะครับ MIJIA TUROKSTEINHARDT นะครับอ่านว่า TUROKSTEINHARDT นะครับ ตัวนี้ อ่าก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับหน้ากล่อง ย่อว่า ที เอส นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ในเครือของ Xiaomi นะครับผมบริเวณรอบกล่องก็ จะคล้ายๆกล่องมือถือเลยนะครับผมตัวนี้กล่องก็ดูเรียบหรูดีนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมี โลโก้ของ TUROKSTEINHARDT นะครับเป็น ที เอส ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรูปแว่นตานะครับ เป็นนูนๆขึ้นมานะครับ สีเทาๆนะครับตัวนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของมี่เจียอยู่บริเวณริมมุมด้านขวานะครับ ด้าน ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น ภาษาจีนนะครับตัวนี้จะเป็น เลนส์สีดำนะครับขาแว่นสีเทานะครับ จะเป็นชื่อรหัส ที เอส เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอง นะครับ ก็จะมี ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท เอ็ม ไอ ดอท คอม อยู่ด้านข้างนะครับตรงนั้นก็จะเป็น ภาษาจีนทั้งหมดนะครับ บริเวณโดยรอบก็ จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยนะครับผม ด้านในนะครับด้านในก็จะมี กล่องซ้อนมาอีกครั้งหนึ่งครับอีกชั้นหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ มาเปิดออกมาก็จะเป็น กล่องนะครับเป็นกล่องใส่แว่นตานะครับกล่องใส่แว่นตานะครับ จะมีสัญลักษณ์ของ TUROKSTEINHARDT นะครับอยู่ด้านหน้าครับเป็น ที เอส เป็นตัวอักษร ปั๊มลงไปนะครับปั๊มลงไป สวยงามนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะฮะแบบนี้ เป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เปิดฝาออกมานะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็น บุเหมือนผ้าสักหลาดนะครับเนี่ย จะมีจะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับแถบแม่เหล็กอยู่บริเวณนี้ ด้านในนะครับด้านในก็จะประกอบไปด้วย ตัวนี้ด้านในนะครับประกอบไปด้วย ผ้าเช็ดแว่นนะครับผ้าเช็ดแว่นก็จะมีสัญลักษณ์ของ TUROKSTEINHARDT เหมือนกันนะครับตัวนี้ ก็จะมี อะไหล่นะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตที่ ไว้สำรองนะครับสำหรับเปลี่ยนใส่ ตัวเลนนะครับ กรณีที่ ตัวน็อตเนี่ยหายหรือว่าชำรุดนะครับผมก็จะมีแถมมาให้ น็อตมาให้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็จะมี คู่มือนะครับ คู่มือ คู่มือตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Turok Steinhart เหมือนกันนะครับผมเป็นเป็น ที เอส นี้นะครับ แล้วก็จะเขียน ด้านล่างก็จะมี เว็บ ที เอส optical dot com นะครับผม ด้านในเนี่ย ก็จะมี แว่นตารูปแบบต่างๆนะครับของ Turok Steinhart นะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็จะมี หลายรูปแบบนะครับ นี่ฮะ ที่เราจะรีวิวนะครับจะเป็นตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวนี้ จะเป็นเลนสีดำนะครับผมขาสีเทานะครับ ก็มีนายแบบนะฮะ แล้วก็จะมีบอก รูปร่างลักษณะของขาแว่นต่างๆนะครับ ขาแว่นรูปแบบต่างๆนะครับกรอบแว่นรูปแบบต่างๆนี่ฮะก็จะมีทรงหยดน้ำทรงเหลี่ยม ก็จะ อ่า จะมีขาแว่นรูปแบบต่างๆบอกไว้นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ต่อไปก็จะมี เอกสารเหมือนใบ บอกประวัติย่อๆของมี่เจียนะครับผม เป็นภาษาจีนนะตัวนี้ ก็มี ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ไอ ดอท คอม นะครับตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัวแว่นนะครับตัวแว่นตัวแว่นเนี่ยก็บรรจุใส่ซองพลาสติกมานะครับหน้าหน้าซองเนี่ยก็จะมีเขียน Turok Steinhart เหมือนกันนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราเปิดดูด้านในกันเลยนะครับ ด้านในก็จะมีพลาสติกรองขาแว่นมานะครับ ตัวซีรีส์นี้นะครับจะมีสอง สองรุ่นด้วยกันนะครับจะมีตัวที่กัน ยู วี สี่ร้อย กับกัน ยู วี ได้ อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวที่กัน ยู วี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ขาแว่นเนี่ยมีลักษณะค่อนข้างเบานะครับจะเป็น Stainless Steel นะครับ สามศูนย์สี่ เอช นะครับที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับตัวนี้กระจกเนี่ย ทางมี่เนี่ยได้ บอกว่าทำมาจาก กระจกของหมวกนักบินอวกาศนะครับผมจากที่ได้ลองใส่เนี่ยก็ ตัวนี้จะสบายตามากๆเลยนะครับผมเทียบกับแบรนด์แบรนด์แพงๆได้เลยนะครับตัวนี้ รูปร่างเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็เป็นทรง สปอร์ตเลยนะครับผมตัวนี้ขาแว่นเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับผม นี่ครับบริเวณรอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวขาแว่นก็จะมี สแกนสัญลักษณ์ของ ที เอส ไว้นะครับตัวนี้ โดยรวมเนี่ยก็เป็นแว่นที่ค่อนข้างสวยหรูแล้วก็พรีเมียมเลยนะครับตัวนี้ สนนราคาตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ถ้า ไม่ต้องการที่แบบ ใช้ ประจำหรือว่าใช้ บ่อยนะครับผมก็จะมีราคาที่ย่อมเยาวกว่าในตัวที่เป็น กัน ยู วี ได้ สี่ร้อย นะครับผมก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับผม ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ถูกกว่านี้นะครับ ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยเท่านี้นะครับผม ถ้าใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืม ซื้อมาใช้นะครับตัวนี้ ถือว่าเป็นแว่นที่รูปร่างสวยงามน้ำหนักเบานะครับกัน ยู วี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมครั้งหน้าจะมีอะไรมานำเสนอเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องเราด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ